แล้วก็พริกต้นนี้นะคะ เริ่มมีลูกแล้วค่ะ ลูกก็ดกอยู่นะคะ อันนี้เป็นแป้นพิจิตรค่ะ ก็เริ่มใหญ่ขึ้นมาแล้วนะคะ นี่ค่ะ หน่อเขาเริ่มอ้วนขึ้นมาหน่อยออกดอกตลอดเลย
ต้นนี้
ออกลูกตลอดเลยนะคะ นี่เขาก็เริ่มติดลูกรอบใหม่ค่ะ
สวัสดี
ดูค่ะค่ะ อ่านี่นะคะ แม่จุ๋มก็กำลังเก็บผักอยู่นะคะ นี่ได้มากระมังใหญ่แล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะทำซุกี้กินกันนะคะ เป็นคะน้าผักบุ้งกวางตุ้งค่ะ นี่ค่ะ แปลงผักคะน้าของแม่จุ๋มนะคะ ต้นใหญ่ๆอวบๆเลยค่ะ นี่ดู นี่สวยงามมากนะคะ อันนี้ปลูกในลังโฟมค่ะ นี่ก็เป็นกวางตุ้งนะคะ นี่ ดูผลงานแม่จุ๋มเอง สวยงามนะคะ ดูคะน้านี่ชอบมากเลยเป็นต้นใหญ่ แล้วก็ไม่มียาฆ่าแมลงนะคะ กินสบายใจมากเลยค่ะ นี่ผักโขมนะคะ ใบใหญ่ๆนี่ อันนี้ก็เป็นขึ้นช่ายฝรั่งค่ะ แต่ดูเวลาปลูกออกมาแล้วมันเหมือนขึ้นช่ายธรรมดามากกว่านะคะ นี่ แต่ตอนซื้อเมล็ดพันธุ์มาเนี่ยเขาบอกว่าเป็น อ่า ขึ้นช่ายฝรั่งค่ะ นี่ก็เป็นต้นผักชีฝรั่งนะคะ ก็เติบโตกันมาแล้วค่ะ เจริญเติบโตกันมา นี่เขาก็มีดอกแล้วนะคะ ดอกไม้ฝรั่ง อ่า ดูต้นนั้นนะคะ ต้นนั้นต้นใหญ่โตเลยค่ะ หน่อเขาก็เริ่มใหญ่ขึ้นมาแล้วนะคะ นี่ค่ะ หน่อเขาเริ่มอ้วนขึ้นมาหน่อยหนึ่งแล้ว นี่ ก็จะให้เพื่อนๆดูต้นน้อยหน่าในกระถางค่ะ ต้นนี้ออกดอกตลอดเลย ออกลูกตลอดเลยนะคะ นี่เขาก็เริ่มติดลูกรอบใหม่ค่ะ ดูค่ะ เยอะแยะเลยนะคะ นี่น้อยหน่าบ้านนะคะ น้อยหน่าปลูกกับเม็ดค่ะ อันนี้ นั่นค่ะ เยอะแยะนะคะ ต้นนี้นี่คือแบบพระเอกของบ้านเราเลยค่ะ นี่อยู่ในกระถางเขาก็สูงได้เท่านี้ค่ะ แม่ก็จะคอยตัดแต่งเขาอยู่เรื่อยๆนะคะ ส่วนอันนี้ปลูกกับ อ่า กิ่ง กิ่ง อ่า ที่ซื้อมานะคะ เป็นเพชรปากช่องค่ะ ต้นนี้เนี่ยก็จะไม่ค่อยดกเท่าไหร่ค่ะ อ่า แต่ก็มีลูกให้เราอยู่เรื่อยๆนะคะ เนี่ยเขาก็เริ่มออกดอกค่ะ แต่ไม่ดกค่ะ นี่ค่ะ ก็เป็นน้อยหน่าปลูกกับเม็ดอีกต้นหนึ่งนะคะ แต่ต้นนี้นะปรากฏว่าเขาลูกเขาจะเล็กนะคะ นี่ค่ะ ลูกจะเล็ก แม่บอกว่าอาจจะ อ่า ใช้เม็ดเขาอะค่ะ มาปลูกซ้ำๆกันหลายรอบอะค่ะ คือเวลา อ่า อีกต้นหนึ่งเขามีลูกเนี่ยค่ะ เราก็กินกินแล้วก็เอาเม็ดเขามาปลูกสงสัย มันก็เลยเริ่มลูกเล็กลงเรื่อยๆนะคะ แม่จุ๋มสันนิษฐานนะคะ นี่เราก็อันนี้แม่จุ๋มก็เตรียมกระถางนี้ไว้นะคะสำหรับปลูกนี่ต้นนี้นะคะ เราสั่งมาจากอินเทอร์เน็ตค่ะ สั่งมาจากเพจ Facebook นะคะ เป็นน้อยหน่า พันธุ์ มาจากอิสราเอลอะค่ะ เห็นเขาว่านะคะ นี่ค่ะ อ่า เดี๋ยวก็ลองดูนะคะ ก็ต้องเมื่อวานนะคะ แม่จะมาทำดินตรงนี้เอาไว้นะคะ ก็ใส่ดิน อ่า ใส่เศษพวกเศษ เปลือกผลไม้อะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็ อ่า เศษใบไม้ ดินแล้วก็ขี้วัวค่ะ หมักไว้ก่อนแม่กะว่าจะหมักไว้ประมาณสักเดือนนะคะ แล้วก็ค่อยเอาต้นน้อยหน่านี้ลงปลูกค่ะ นี่ มะนาวของเรานะคะ มะนาวอันนี้ก็คือ ออกลูกตลอดทั้งปีเลยค่ะ ลูกก็ดกอยู่นะคะ อันนี้เป็น แป้นพิจิตรค่ะ ดูค่ะ นี่ดู เขาก็ออกลูกทั้งปีนะคะ เปลือกอาจจะหนาบ้างนะคะ เปลือกเขาอาจจะหนานิดๆนะคะ นี่ค่ะ ออกเป็นช่อเลยลูกนี้ น้ำ น้ำบางลูกนี่ก็ใช้ได้นะคะ แต่บางลูกก็อาจจะน้ำน้อยค่ะ <laughs> เป็นบางลูกนะคะ นี่ค่ะ ปลูกไว้หลายปีแล้วนะคะ ในกระถางเนี่ยค่ะ ไม่ต้องซื้อมะนาวกินกันเลยค่ะ นี่ แล้วก็พริกต้นนี้นะคะ เริ่มมีลูกแล้วค่ะ เห็นไหมคะ ต้นนี้คืองามมากนะคะ ตอนแรกนี่เขาบ้าใบมากเลยนะคะ แม่บอก ไม่ยอมติดลูกเลยค่ะ อยู่ในบ้านนะคะ อาจจะโดนแดดน้อยหรือยังไงไม่ทราบ แม่ก็เลยเอาออกมาไว้ข้างนอกบ้านเนี่ยค่ะ เขาก็เริ่มออกดอกแล้วก็ติดลูกเลย ดูพริกแม่จุ๋มสวยงามมากนะคะ ต้นใหญ่มากเลย วันนั้นมีคนเห็นแล้วเขาก็ทักนะคะ บอกว่าต้นนี้เนี่ยไม่ต้องใส่ปุ๋ยใส่อะไรแล้วนะ เพราะว่ามันต้นใหญ่เกินแล้ว <laughs> แต่น้ำก็พอ นี่ค่ะ นี่ก็ ดกเลยค่ะ พริกแม่จุ๋มนี่ใครๆก็ทักค่ะว่าปลูกยังไงให้ลูกมันดกนะคะ มันเป็นที่พันธุ์นะคะ แม่บอก แม่ก็ดูแลเหมือนกับ เหมือนกับคนอื่นนะคะ แม่ว่าก็ใส่ปุ๋ยรดน้ำนะคะ แต่ว่าเขาดกค่ะ นี่ นี่นะคะ ก็เป็น บริเวณที่แม่จุ๋มปลูกผักปลูกต้นไม้ไว้ในกระถางค่ะ ฝีมือแม่จุ๋มทั้งนั้นเลยนะคะ แม่จุ๋มขยันจริงๆ <laughs> นี่ค่ะ โอเคค่ะ งั้นคลิปนี้นะคะ จุ๋มก็ให้เพื่อนๆดู พืชผักที่แม่จุ๋มปลูกเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ นี่จุ๋มชอบไอ้นี่มากเลยคะน้าเนี่ยค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ